ก็วันนี้วันเปิดคอร์สถูกไหม อ่ะก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับน้องๆทุกคนนะครับพี่ชื่อพี่ซันนะครับก็จะเป็นติวเตอร์นะที่มาสอนน้องๆนะครับในคอร์ส MWIT KVIS Skill Up ตัวของข้อสอบนะลูก ข้อสอบนะครับมี 3 แบบ มี 3 แบบนะครับแบบที่1เนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นในแนวของ MWIT นะเขาก็จะเรียกว่าข้อสอบ seen นะครับเป็นข้อสอบ seen นะครับ seen ในที่นี้เนี่ย มันก็เหมือนกับข้อสอบแบบในแพลตฟอร์มอื่นๆทั่วๆไปอย่างข้อสอบปลายภาคหนูหรือว่าข้อสอบแบบของเตรียมอะไรแบบเนี้ยก็คือจะเป็นลักษณะของเนื้อหาที่เราอะ เรียนมาอยู่แล้วนึกออกไหมครับแต่ว่าอาจจะถามแบบประยุกต์หน่อยนะครับในรูปแบบแรกจะเป็น seen ที่เป็นปรนัย4ตัวเลือก อันนี้ไม่มีอะไรง่ายๆนะก็คือมันก็จะมีตัวเลือกเพียง ตัวเดียวที่เป็นคำตอบนะครับ นะตอบ1ข้อนะครับ ข้อสอบส่วนใหญ่ในชีวิตนี้ที่เราจะได้เจอกันเป็นส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบรูปแบบที่1เนี่ยแหละนะครับถ้าเกิดไม่ใช่4ตัวเลือกก็อาจจะเป็น5ตัวเลือกนะครับแต่ในชีทชุดนี้นะครับจะมีข้อสอบ seen นะที่พี่ไปลอกนะแนวทางการออกมาจาก MWIT เหมือนกันนะครับเป็น seen ที่เป็นลักษณะของปรนัย5ตัวเลือกครับ ปรนัย5ตัวเลือกนะซึ่งปรนัย5ตัวเลือกเนี่ยเราจะตอบทั้งหมด2ข้อนะมีข้อถูก2ข้อ นะครับเคยทำข้อสอบแบบนี้มาก่อนไหม ไม่เคยเลยใช่ไหมเดี๋ยวลองฝึกดูนะมีข้อถูก2ข้อนะครับอ่ะแล้วก็แบบที่3เนี่ยอันนี้น่าจะยากสุดนะเราก็เจอได้ใน MWIT ก็เจอแต่ว่าที่เจอโหดกว่าคือ KVIS นะเป็นข้อสอบนะครับที่เป็นลักษณะของ unseen นะครับ unseen ในที่นี้คอนเซปต์เขาจะประมาณว่ามันจะเป็นเรื่องที่แบบ ครับผมหวัดดีโลก อ่ะ unseen ในที่นี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องประมาณว่า คอนเซปต์มันจะประมาณว่ามันจะเป็นเรื่องที่เราอ่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นึกออกไหมครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนื่องจากข้อสอบอันเนี้ยมันก็ไม่ค่อยหลุดเนาะไม่ว่าจะเป็น MWIT หรือเตรียมก็ตามมันไม่ค่อยหลุดออกมาง่ายๆยกเว้นแต่ว่ามีเด็กอะจำออกมาให้นะครับ มันจะเป็นลักษณะที่บางทีอ่ะเขาโยนเนื้อหาม.ปลายมาให้เลยนะ หนูนึกออกปะโยนเนื้อหาม.ปลายเลยคือเราอ่ะไม่เคยเรียนแน่นอนแล้วถามว่าจะเก็งว่าเรื่องอะไรถ้าหนูอยากจะเอาครบทุกเรื่องคือหนูต้องเรียนม.ปลายให้จบตั้งแต่ม.3 อ่ะซึ่งมันทำได้ปะเอาจริง ถ้าหนูจะทำได้คือหนูต้องวางแผนการเรียนตั้งแต่มแบบม.1อะไรแบบเนี้ยเราเรียนอย่างเดียวทั้งชีวิตเลยพี่ว่ามันน่าเศร้าจนเกินไปนะครับแต่เราอ่ะไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้ออกยากประมาณว่าแบบเอ้ยถ้าฉันไม่เคยเรียนเรื่องนี้มาก่อนอ่ะฉันจะตอบไม่ได้เขาอ่ะจะให้ข้อมูลมา นึกออกไหมลูก พี่ซันยกตัวอย่างความรู้มปลายที่เป็นชีวะละกันเผื่อจะนึกออกนะครับ อย่างมต้นเนี่ยหนูเรียนพันธุกรรมใช่ป่ะ มันก็จะในเนื้อหามต้นอ่ะมันจะเรียนแค่การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแบบง่ายๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าในมปลายเนี่ยในเรื่องของพันธุศาสตร์อ่ะมันจะแบบ advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นึกออกไหมเขาอาจจะเล่าเรื่องแบบเทคโนโลยีทาง DNA อะไรบางอย่างอ่ะ หนูนึกออกปะแต่เขาอ่ะจะให้ข้อมูลเรามาหมดเลย ว่าเอ้ยเทคนิคนี้มันคือการ ศึกษาลำดับเบสของ DNA เปรียบเทียบกันของสิ่งมีชีวิตนะ ซึ่งเราจะสามารถใช้ลำดับเบสพวกนี้บอกความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการได้อะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นเนื้อหาที่มต้นปกติอ่ะไม่ได้เรียน แต่ว่าข้อมูลที่เขาให้มาถ้าเกิดเราอ่ะมีแบบเขาเรียกว่าพี่ชอบใช้เป็นคำว่า thinking flow นึกออกไหมแบบรูปแบบการคิดอะที่ดีอะเหมือนเราอ่านทำการเรียนรู้เนื้อหาใหม่ๆอะลูกแล้วเราสามารถอ่าน เนื้อหาตรงนั้นอะแล้วทำความเข้าใจได้เลยอะเราจะทำข้อสอบข้อนี้ได้ นึกออกปะครับเหมือนว่าแบบให้เรื่องใหม่มาเรียนนะตอนนั้นเลยแล้วตอบนะตอนนั้นเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นหรืออีกรูปแบบหนึ่งอะครับก็คือมันจะเอาเนื้อหาที่หนูเรียนอะมา mix up กันกับสถานการณ์ นึกออกปะ นะครับดังนั้นข้อสอบ unseen เนี่ยก็จะเป็นตัวของข้อสอบที่เป็นพี่เรียกว่าเป็นเหมือน signature นะสำหรับเป็นของคอร์สเนี้ยของสนามนี้เลยนะครับซึ่ง unseen เนี่ยในชีตชุดนี้ครับมันก็จะเป็น มี เนื้อเรื่องมาให้ นะครับซึ่งอาจจะเป็นการทดลองนะครับเป็นการสำรวจการค้นพบหรือทฤษฎีบทอะไรต่างๆนะครับมีเนื้อเรื่องให้นะครับแล้วก็มีข้อสอบแบบปรนัย นะครับ4ตัวเลือก ในเมื่อ4ตัวเลือกในชีตชุดนี้ปุ๊บเราก็จะมีข้อที่ถูกเพียงแค่ข้อเดียวนั่งตรงนั้นมองเห็นปะลูกย้ายที่ได้นะ ย้ายที่ดีกว่าไหม สายตาเอียงหมดนะครับแต่ที่โหดหน่อยอะลูกคืออัตนัย นะครับอัตนัย นึกออกปะ ข้อสอบอัตนัยก็คือข้อสอบเขียน นะครับพี่แบบนับถือใจคนตรวจข้อสอบมากเลยนะหนูลองคิดดูคนสมัครสอบกี่คนน่ะเขาต้องมานั่งตรวจที่แบบนักเรียนเขียนตอบกันมาครับแบบเป็นหลักร้อยคนพันคนหมื่นคนอะไรแบบเนี้ยแต่พี่ก็แอบสงสัยนิดนึงนะพอเป็นปรนัยอ่ะมันตรวจง่ายถูกปะ มันสามารถคีย์เข้าเครื่องคำตอบอะไรแบบนี้ได้แต่พอเป็นอัตนัยอ่ะหนูว่ามีคนตรวจกี่คนน่ะ หนึ่งหรือมากกว่าหนึ่ง พี่ก็ว่าต้องมากกว่าหนึ่งนะเพราะว่าถ้าหนึ่งคนมันไม่น่าจะตรวจได้แบบเสร็จทันประกาศเวลาอะไรแบบเนี้ยนะครับ ทีเนี้ยพอมันมีคนตรวจอัตนัยมากกว่าหนึ่งอันหนูคิดง่ายๆ สมมุติว่าหนูสอบที่โรงเรียนอ่ะครูให้สอบอัตนัยแบบเนี้ยแล้วครูสองคนอ่ะ เขาตรวจ การเขียนอ่ะเขาจะให้คะแนนเท่ากันปะ นั่นดีแล้วเขาวัดจากอะไร นึกออกไหมครับ ซึ่งการตรวจอัตนัยเนี่ยพี่ซัน เคยสัมผัสมาอยู่การให้คะแนนของมันนะลูกพี่เคยสัมผัสมาอยู่ 2 แบบ แบบแรกอะพี่ไม่ชอบเลย พี่เจอในรั้วมหาลัย แบบที่ 2 พี่ก็เจอในรั้วมหาลัยเหมือนกันเพราะตอนมัธยมครูจะตรวจอะไรก็แล้วแต่ครู <laughs> นึกออกไหมแต่พอเราเริ่มโตเราเริ่มแบบเรียกร้องสิทธิของตัวเองอะไรแบบเนี้ยแบบแรกซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่า MWIT เขาจะตรวจแบบไหนนะครับแต่แบบแรกแบบที่พี่ซันไม่ชอบอะก็คือ แบบที่เอางานเขียนของทุกคนอะมาเทียบกัน แล้วใครเขียนดีที่สุดอะ ก็เป็นคะแนน standard ที่ได้เต็ม นึกออกปะซึ่งพี่รู้สึกว่ามันแบบ หนูนึกออกปะแบบสมมุติพี่ตรวจข้อสอบหนูอะพี่บอกว่าดี ครูอีกคนอาจจะบอกยังไม่ดีก็ได้ปะถูกไหมมันเป็นเรื่องของ taste อะไรแบบเนี้ยนะครับดังนั้นส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบวิธีนี้เท่าไหร่แล้วก็ภาวนาขอให้เขาไม่ตรวจแบบนี้นะครับอีกรูปแบบหนึ่งที่พี่ซันรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันดูมี standard มากกว่าคือตรวจจาก keyword หนูนึกออกปะสมมติว่าหนูแบบหัวมาทางสายแบบวิทย์คณิตอะแต่ทักษะด้านภาษาของหนูแบบ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะแบบคุยหรือเขียนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยแต่เราพอรู้ว่าเอ้ยข้อเนี้ยมันมีทฤษฎีบทนี้ใช้ในการอธิบาย แล้วเขาจับ keyword หนูตรวจตรวจตรวจแบบเนี้ยพี่มองว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้สูงกว่า นึกออกปะแล้วส่วนตัวพี่ก็ชอบกว่าด้วย เพราะว่ามันก็ได้วัดจริง ๆ ว่าเฮ้ยเรารู้หรือเปล่าว่า พอเราเจอเนื้อหาเรื่องนี้เราต้องนึกถึงพื้นความรู้เรื่องไหน ไม่ใช่มาวัดกันว่า แบบพรรณนาโวหารอธิบายโวหารของน้องดีแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยเข้าใจพี่ใช่ไหม นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของข้อสอบนะครับ3รูปแบบที่เราเจอกันในชีตซึ่งพี่จะเรียงตามนี้ทั้งหมดเลย มันก็เหมือนเรียงจากง่ายไปยากปะ คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเรื่องแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเซลล์นะหรือว่าหน่วยของสิ่งมีชีวิตนะครับ เซลล์นั่นเอง เดี๋ยวแต่ละข้อนะครับ พี่จะให้เวลาเราเนี่ยลองทำด้วยพื้นความรู้ณตอนนี้ของเราก่อนเลย โอเคไหม นะครับ ข้อแรกเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาที่เป็นการ combo กันนะระหว่างเรื่องของ การลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะครับ การลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะครับกับคุณสมบัติของเซลล์ปกติเลย นะครับ อ่ะข้อนี้ลองทำด้วยตัวเองก่อนเลยครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเซลล์ที่สังเกตได้จากกล้องจุลทรรศน์ในภาพ อ่ะโอเค ข้อแรกตอบได้ไหมลูก ตอบข้อไหนกันครับ ชูนิ้วชูนิ้วเอ้ยมีสอง สองเหมือนกัน แอบชูได้ไหมสองเหมือนกัน มีคนไม่ตอบไหม <laughs> ขอไม่ตอบ แต่ว่าเรื่องจริงในข้อสอบเวลาเป็นปรนัยหนูต้องตอบทุกข้อนะโอเคไหมต่อให้ทำไม่ได้ก็ต้องแบบ มี sense โอเคปะสัมผัสได้ว่าเอ้ยเฉลยมันต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยอะไรแบบเนี้ยข้อนี้เนี่ยครับเริ่มต้นก่อนนะครับค่อยๆตอบคำถามพี่นะ การโยนรูปมาให้ในข้อสอบ part ชีวะอะเจอได้บ่อยมาก หนูนึกออกปะเพราะว่ามันจะสามารถเพิ่ม step การคิดได้อีกทีหนึ่ง เพราะไม่งั้นโจทย์ถ้าเป็นโจทย์ทั่วไปที่โรงเรียนก็คงถามหรือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเอาเซลล์นี่เซลล์อะไรครับ โอเคสิ่งที่หนูได้จากข้อนี้คือเซลล์ในภาพเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดง นะครับเซลล์เม็ดเลือดแดง ทีนี้ พี่ซันบอก เป็น strategy คนออกข้อสอบใน part ชีวะแล้วกันนะ ข้อสอบชีวะมันทำให้ยากขึ้นทีละ step ได้ง่ายๆเลยครับเช่น พี่ถามว่าอันเนี้ยคือเซลล์อะไรใช่ป่ะ choice ถ้าง่ายสุดอะภาษาไทยเซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์พืชเซลล์อะไรแบบเนี้ย นึกออกไหมครับ step ต่อมาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษลูก ง่ายมากred blood cell ใช่ไหมพี่ขอย่อนะ RBC step สุดท้ายครับเปลี่ยนมันเป็นtechnical term ที่เป็นรากศัพท์กรีกละติน รู้ปะ โอเค พี่ซันจะค่อยๆสอนรากศัพท์มันทีละคำนะครับ ปกติแล้วเนี่ยลูก ในส่วนของการศึกษาเรื่องเซลล์อะวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับเซลล์อย่างเดียวเลยอะเขาเรียกว่า cytology โอเคไหม cytology ดังนั้นคำว่า cyto หรือ cyte หนูเจอคำนี้เมื่อไหร่มันจะหมายถึงเซลล์ครับ โอเคไหมดังนั้นเซลล์แทบทุกชนิดในร่างกายเราอ่ะมันจะมีชื่อที่เป็นแบบรากศัพท์ดั้งเดิมของมันที่ลงท้ายว่า cyte เข้าใจปะอย่างเม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นตัวที่เขาออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยเพราะว่ามันจะชอบอยู่ในวงเล็บอะในหนังสือเรียน แล้วปกติเวลาเราเจอวงเล็บเราทำไงลูก อย่าบอกนะ <laughs> ว่าข้ามนะ นะครับอ่ะเขาเรียกว่า erythrocyte ครับ ซึ่งคำว่า ery เนี่ย มันจะแปลว่าสีแดงนะครับ แปลว่าสีแดง โอเคนะ อ่ะ ภาพนี้หนูรู้ว่า โอเค เป็นเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งพี่เพิ่มเติมได้ไหมครับ เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ย มันก็พบได้ในสัตว์หลายชนิด ถูกปะ จากภาพเนี้ย จริงๆ เราสามารถ specify หรือให้ความจำเพาะกับมันต่อได้นะ ว่ามันเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงของสัตว์กลุ่มไหน ตอบได้ไหมครับ ได้ปะอ่ะ พี่ให้ choice ละกันกอไก่ของกบ ขอไข่ของเรา มีแค่สอง choice ของกบอบอบอะหรือของมนุษย์ ตอบได้ไหมลูก ของมนุษย์ ของกบ ของมนุษย์ของเคยเห็นเม็ดเลือดแดงตัวเองปะ ที่โรงเรียนครูให้ทำไหม smear เลือด ไม่เลย <laughs> พี่จะบริจาคกล้องจุลทรรศน์มาตั้งไว้ข้างหน้าได้แหละ <laughs> ใครอยากเห็นอะไรเจาะดูได้เลยนะครับ อันนี้พี่ซันจะบอกว่าเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับของ mammal นะครับ ของ mammal mammal แปลว่าอะไรรู้ไหมลูก เก่งมาก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ นี่มาม่าแปลว่าอะไรเอ่ย แม่ถูกป้าแม่มีอะไรที่พ่อไม่มี นม mammary gland นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคนะ ถามว่าตรงเนี้ยพี่รู้ได้ยังไง หรือเพื่อนรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงของ mammal ลูก ถ้าพี่อยากจะทำให้มันเป็นเซลล์เม็ดเลือดกบอ่ะ พี่ต้องทำไงรู้ปะพี่ทำอะไรเอ่ย พี่เติมอะไรเข้าไปลูก นิวเคลียส แต่ในภาพเนี้ยมันไม่มีถูกปะเออ มันไม่มีนะครับ เรารู้ว่าเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงของ mammal เพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงของ mammal เนี่ยไม่มีนิวเคลียสเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว โอเคไหมลูก นะครับ ดังนั้นนะครับใน part เนี้ยพี่ซันบอกได้เลยว่าแนวทางการเรียนนะของแบบพี่ว่าชีวะกับเคมีอ่ะในมอต้นอ่ะมันจะคล้ายๆกันก็คือหนูต้องได้แบบ background knowledge ครบๆก่อนก็คือพื้นฐานความรู้ครบๆก่อนหนึ่งนึกออกไหมสองอ่ะเวลาเราฝึกทำโจทย์อ่ะหนูต้องสังเกตทุกคำทุกภาพเลยอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมจะเป็น keyword ให้เราได้เสมอ โอเคไหมครับ เออนะ อ่ะทีนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถสังเกตได้แล้วก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคำถามข้อนี้คือเซลล์เม็ดเลือดแดงบางเซลล์อ่ะหนูจะเห็นได้ว่ามันเป็นยังไงลูก มันเป็นยังไงครับ มันไม่กลมแล้วมันขอบมันเป็นไง ขอบมันเป็นยังไงเนี่ยอุ๊ยแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นกับน้องเขาเนี่ย เซลล์มันแตกถูกป่ะลูกเซลล์มันแตกเก่งมากนะครับอันเนี้ยคือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงเซลล์มันกำลังแตกอยู่ นะครับ ภาวะเซลล์แตกนะครับเขาเรียกว่า plasmoptysis นะครับ plasmoptysis ทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วทำไมเซลล์ถึงแตก เม็ดเลือดแดงของมันอยู่ดีๆทำไมเซลล์มันแตกลูก เพราะว่า อะไรเข้าไปในเซลล์ น้ำถูกป่ะ เกิดนะครับ จากการที่น้ำ ไอ้คำว่าน้ำเข้าเซลล์อะ ที่เราเคยเรียนอะ มันเข้าด้วยรูปแบบไหนลูก ออส เก่งมากออสโมซิสนะครับเข้าไปในเซลล์ ซึ่งมันจะแปลว่าการปกติแล้วหลักการออสโมซิสลูก มันเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำจากบริเวณไหนครับ โอเคค่อยๆตอบพี่ก็ได้พี่ให้ choice น้ำมากไปน้อยหรือน้ำน้อยไปน้ำมากพี่พูดถึงน้ำนะ บริเวณที่มีน้ำมากกว่าไปยังบริเวณที่น้ำน้อยกว่าหรือกลับกัน มั่นใจเปล่าลูกอ้าว คำตอบไม่เหมือนกันแล้ว น้ำมากไปน้ำน้อยนะ น้ำมากไป น้ำ น้อย โอเคไหมลูกน้ำมากไปน้ำน้อยนะครับออสโมซิสสุทธิจะเคลื่อนที่จากน้ำมากไปน้ำน้อย ดังนั้นแปลว่าในเซลล์กับสิ่งแวดล้อมรอบๆของมันตรงไหนต้องน้ำมากกว่ากัน
รอบ
รอบๆข้างนอกถูกไหมลูกเราเริ่มได้แล้วว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันแปลว่าน้ำอุ้ย ปากกาพี่เป็นอะไร นะครับน้ำนะครับจะต้องมาก ปกติแล้วอ่ะเอาไปเชื่อมโยงกับเคมีนะ สารละลายที่ปกติแล้วสารละลายเนี่ยถ้าเราแบบให้แค่คำนี้มาหนูนึกถึงตัว อะไรเป็นตัวทำละลาย น้ำถูกป่ะเรานึกอะไรไม่ออกเราก็โยนให้น้ำเป็นตัวทำละลาย ถ้าเกิดพี่ซันทดคำว่าน้ำมากอ่ะแปลว่าสารละลายตัวนั้นมีตัวทำละลายมาก ก็แปลว่ามีตัวถูกละลายในสัดส่วนที่เป็นไงครับ น้อยก็แปลว่าสารละลายมันเจือจางหรือเข้มข้น เจือจางโอเค เราได้แล้วว่าสารละลายเจือจาง โอเคไหมครับ สารละลายเจือจาง นะครับ ทีเนี้ยคำว่าสารละลายเจือจางเนี่ย สารละลายที่เข้มข้นกว่าเซลล์ เจือจางกว่าเซลล์ หรือว่ามีความเข้มข้นที่เทียบเท่ากับเซลล์อะครับ มันจะเป็นในตระกูล 3 choice แรก โอเคไหมส่วน choice ข้อ 4 คือแบบ รู้ป่าวว่าแปลว่าอะไรอะ หนูจะเห็นถ้าเกิดหนูค่อยๆสังเกตนะลูก มันจะมีคำที่บางทีมันมีเหมือนกันในแต่ละ choice เอาคำที่มีเหมือนกันข้างหลังก่อน solution คำนี้เป็นภาษาอังกฤษปกติเลย แปลว่าอะไรครับ เออ เก่งมากลูก สารละลายพี่สอนรอนะ อ่ะ สารละลายนะครับ ทีนี้เนี่ย หนูจะเห็นได้ว่าแต่ละ choice เนี่ย มันจะมีคำว่า isotonic hypotonic hypertonic คำพวกนี้ครับ จริงๆ แล้วหนูจะเจอแบบเยอะมากๆ ในส่วนของชีวะเคมี รวมไปถึงการแพทย์อะไรแบบนี้นะ พี่พูดถึงคำศัพท์ที่น่าจะง่ายที่สุดก่อนละกัน คือคำว่า hyper โอเคไหมลูก hyper แปลว่าอะไรครับ นึกถึงภาพเพื่อนเราที่เป็น hyper เป็นคนที่ energy ดีดเยอะมันสื่อถึงความแบบเยอะอะสูง นึกออกไหมครับ อ่ะดังนั้นคำว่า hyper เนี่ยมันจะแปลว่าสูงนะครับ สูง หรือสารละลายที่มีความเข้มข้นกว่าเซลล์นั่นเอง เข้าใจไหมลูก ดังนั้นครับ hypo ที่เพื่อนๆส่วนใหญ่ในคอร์สนี้ตอบกัน ก็จะแปลตรงกันข้าม hypo ก็จะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าต่ำหรือสารละลายที่เข้มข้นน้อยหรือเจือจางถูกไหมลูก ดังนั้น iso แปลว่าอะไรครับ เออ เก่งมาก iso จะแปลว่าเท่า ดังนั้น choice ข้อที่ 4 ที่บอกว่า isoelectric solution จึงแปลว่าอะไรครับ มันอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับประจุไฟฟ้าที่เท่ากันถูกไหมเออ นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชุดความรู้ที่อยู่ในข้อนี้นะครับ hypotonic solution พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นมุกเดียวกับพี่มปลายหรือเปล่านะครับ อย่างถ้าเกิดเป็นเรื่องระบบร่างกายอะไรแบบนี้บางทีเขาจะชอบเชื่อมโยงกับการแพทย์นึกออกไหมอยากเน้นผลิตหมอให้ประเทศนี้อะไรแบบนี้บางทีเขาโยนคำนี้มาเลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะลูก เช่น hyponatremia คนไข้รายหนึ่งพบว่ามีภาวะ hyponatremia เลือดเขาอะผลการตรวจเลือดเขาอะมีภาวะ hyponatremia ถามว่าระบบประสาทเขาจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยหนูนึกออกปะซึ่งคำเนี้ยไม่มีอยู่ในหนังสือ หนูนึกออกไหมไม่มีอยู่ในหนังสือ แต่ว่าคือคำรวมๆแบบเนี้ยไม่มีแต่คำแยกๆกับมี hypo เพิ่งเรียนเมื่อกี้เลยแปลว่าอะไรลูก ต่ำแล้วอันเนี้ยเมื่อกี้บริบทพี่ซันบอกว่ามันเป็นผลตรวจเลือดใช่ป่ะแปลว่าเขาต้องตรวจสารเคมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในเลือดอะไรอะ natremia คืออะไรลูกแร่ธาตุธาตุอะไรครับ มาถูกทางแล้ว เป็นธาตุธาตุหนึ่งธาตุไม่ใช่เหล็ก สังกะสียังไม่ใช่ อันนี้อะไรลูก โซเดียม มันคือภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ get ปะเออ สัญลักษณ์ธาตุพอได้ไหม ได้อยู่เนาะ Na โซเดียม อ้าว แล้วทำไมไม่ SO อ่ะ เพราะว่า Na มันมาจากชื่อธาตุภาษาละตินครับ เนเทรียม โอเคไหมเนเทรียมคือโซเดียมในภาษาละตินนะครับ โซเดียมต่ำ โอเคไหมดังนั้นส่วนตัวพี่ซันมองว่าทักษะการประกอบคำศัพท์อะถ้าเกิดหนูมีอะวิชานี้ก็คือง่าย <laughs> นึกออกมาก็จะง่ายขึ้นเยอะมากๆ มันจะไม่ใช่แบบว่าการมานั่งจำคำแยกๆทีละคำอะเพราะหนูคิดดูนะ หนูว่ามัธยมอะถ้าเราจะจำทั้งหมดอะเยอะปะเยอะ แล้วถ้าเกิดหนูเข้าไปในระดับมหาวิทยาลัยอะแล้วเรายังแบบไม่มีpattern ในการดูที่มาของคำศัพท์อะพี่บอกเลยหัวระเบิดเลยนะ นึกออกใช่ปะกรณีที่เรียนต่อในสาขาวิชาที่ต้องอาศัยแบบข้อมูลมหาศาลนะครับอ่ะโอเค ดังนั้นข้อแรกนะครับตอบเป็นข้อที่ 2 ลูก โอเค
Megastudy.